จริงๆแล้วขอมเนี่ยมันก็คือชื่อที่ พร้อมจะแปรเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแต่ว่าแน่นอนหนึ่งไม่ใช่ชื่อประเทศ ไม่ใช่ชื่อยุคสมัย ไม่ใช่ชื่อชาติพันธุ์ ไม่ใช่ชื่อชนชาติไม่ใช่ชื่อประชาชาติไม่ใช่เชื้อชาติด้วยฮะแต่เป็นชื่อการเรียกกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่มีวัฒนธรรมร่วมกันแบบหนึ่งส่วนหนึ่งที่เราพอจะใช้มาตรวัดได้ก็คือโน้มเอียงไปทางการใช้วัฒนธรรมเขมร ที่วัดมหาธาตุลพบุรีเนี่ยก็คือปรางประธานนะครับ แล้วก็ปรางบริวารอีกองค์หนึ่งมันโชว์ให้เห็นว่าลพบุรีในช่วงหลังจากที่อิทธิพลเขมรมันหายไปแล้วเนี่ยนะครับวัฒนธรรมเขมรยังอยู่ แต่อย่างอื่นเนี่ยเปลี่ยนเช่นศาสนาเปลี่ยนใช่ไหมกลุ่มคนอาจจะเปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้างก็ได้แต่ว่าเขายังใช้วัฒนธรรมแบบเดิมอยู่มันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าก่อนการสถาปนาอยุธยาเนี่ยประมาณ100ปีเนี่ยลพบุรีเป็นเมืองสำคัญในลุ่มน้ำเจ้าพระยาโดยที่มีวัฒนธรรมแบบเขมรเป็นวัฒนธรรมแบบหลัก อยู่ในเทรนด์ตรงนั้นและมันจะเป็นตัวยืนยันครับส่วนหนึ่งว่าการก่อตั้งอยุธยาเนี่ยมันน่าจะก่อตั้งโดยกลุ่มคนที่มีขั้วอำนาจส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากทางลพบุรีด้วยเพราะการสถาปนาวัดในรุ่นแรกๆของอยุธยาเช่นวัด พุทธไทยสวรรค์นะครับที่พระเจ้าอู่ทองผู้สถาปนาอยุธยาสร้างขึ้นเนี่ยก็เอารูปแบบแผนการสร้างวัดแบบนี้คือมีปรางเป็นประธานมีระเบียงคดล้อมรอบมีวิหารหลวงตั้งอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็เอาแบบแผนตัวนี้ไปสร้างที่วัดพุทธไทยสวรรค์ ดังนั้นคำตอบหนึ่งที่นักประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยเคยตอบให้กับคำถามว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากไหนเนี่ยก็คงตอบได้ว่าพระเจ้าอู่ทองมาจากลพบุรีเพราะว่าการสร้างวัดของพระเจ้าอู่ทองในรุ่นแรกเนี่ยสร้างวัดตามแบบแผนที่ลพบุรีมาก่อนก็คือแบบแผนที่สืบมาจากปราสาทแบบเขมรนั่นเองเนี่ยพูดถึงพระเจ้าอู่ทองแล้วเหมือนกับมีคนถามว่าพระเจ้าอู่ทองเป็นขอมหรือเปล่าถ้าเกิดเราเชื่อว่าพระเจ้าอู่ทองทรงเป็นผู้ที่ใช้วัฒนธรรมแบบเขมรดูจากวัดที่ท่านสร้างเนี่ยก็เป็นวัดที่มีปรางมีอะไรพวกนี้ก็มีส่วนน่าจะเป็นไปได้นะว่าพระเจ้าอู่ทองแกก็อาจจะเป็นขอมเป็นมีสิทธิ์จะถูกเรียกว่าขอมได้เหมือนกันกับอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดเราไปอ่านพระราชพงศาวดารอยุธยาเนี่ย จำได้ไหมครับพระเจ้าอู่ทองสร้างกรุงศรีอยุธยาแล้วเนี่ย เขียนบอกว่าอะไรฮะ ปีนั้นขอมแปรพัก ให้ไปกระทำเสียถ้าขอมคำว่าแปรพักคืออะไรฮะเปลี่ยนขั้วใช่ไหมฮะ ตบัดสัตว์ตลบตะแลงอะไรเงี้ยอ้าวก็แสดงว่าก่อนขอมแปรพักขอมก็เป็นพวกเดียวกับพระเจ้าอู่ทองกันสิถ้าบอกว่าขอมแปรพักตอนนั้นแสดงว่าก่อนหน้านั้นขอมไม่แปรพักอ่ะขอมก็เป็นพวกเดียวกับพระเจ้าอู่ทอง แล้วก็น่าคิดนะถ้าเกิดใช้ข้อความที่มันกลับกันแบบนี้อะไรเงี้ย ที่ผมบอกว่าคำว่าขอมเนี่ยมันเป็นชื่อที่ กลุ่มชาติพันธุ์อื่นหรือกลุ่มวัฒนธรรมอื่นเนี่ยเรียกอีกกลุ่มวัฒนธรรมหนึ่งซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นเขมรก็ได้ แต่เรียกในฐานะว่ากลุ่มวัฒนธรรมคนพวกนั้นเนี่ยหนึ่งมีอารยธรรมสูงกว่า มีอารยธรรมที่สืบจากแบบเขมรอาจจะอยู่ในที่ลุ่มอาจจะเป็นลุ่มน้ำเจ้าพระยาหรือแอ่งที่ราบทางภาคเหนือก็ได้ถ้าเกิดไปยึดตามที่พม่าเรียกคนล้านนาว่าจูนหรือยวนเนี่ยดังนั้นเนี่ยความหมายการตีความคำว่าขอมเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะ กว้างและขึ้นอยู่กับบริบททางยุคสมัยและพื้นที่ด้วย ดังนั้นจะพูดว่าขอมเนี่ยก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไปว่า คำว่าขอมตัวนี้มันขึ้นอยู่กับคนพูดเนี่ยพูดถึงใครอยู่ถ้าคนในภาคกลางเรียกขอมก็มักจะหมายถึง เขมรในกัมพูชาถ้าคนในภาคเหนือเรียกคนภาคกลางว่าขอมก็หมายถึงคนในลุ่มน้ำเจ้าพระยาหรือละโวถ้าคนในพม่าจะเรียกใครว่าขอมเขาก็เรียกคนกลุ่มวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับลุ่มน้ำเจ้าพระยาก็คือยวนคนโยนก ที่อยู่ในแอ่งที่ราบในภาคเหนือ นะครับดังนั้นอาจจะสรุปง่ายๆในวันนี้ได้ว่าจริงๆแล้วขอมเนี่ยมันก็คือชื่อที่ พร้อมจะแปรเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแต่ว่าแน่นอนหนึ่งไม่ใช่ชื่อประเทศ ไม่ใช่ชื่อยุคสมัย ไม่ใช่ชื่อชาติพันธุ์ ไม่ใช่ชื่อชนชาติไม่ใช่ชื่อประชาชาติไม่ใช่เชื้อชาติด้วยฮะแต่เป็นชื่อการเรียกกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่มีวัฒนธรรมร่วมกันแบบหนึ่งส่วนหนึ่งที่เราพอจะใช้มาตรวัดได้ก็คือโน้มเอียงไปทางการใช้วัฒนธรรมเขมร ใช่ไหมแล้วก็มีความสัมพันธ์กับกลุ่มเขมรทั้งในลุ่มน้ำมูลที่ราบสูงโคราชแล้วก็ลุ่มน้ำเจ้าพระยาลงมาทางลุ่มน้ำเจ้าพระยาด้วยอะไรเงี้ย นะครับดังนั้นก็ไม่ต่างกับที่เราเรียกฝรั่ง ครอบคลุมหมดที่เราเรียกแขกครอบคลุมหมดเผอิญว่าไอ้ปัญหาตัวนี้มันมาเกิดขึ้นตอนที่เราเนี่ยศึกษาประวัติศาสตร์โดยมีม่านที่เรียกว่ารัฐชาติเนี่ยมาบังหน้าอยู่ผมถึงบอกว่าวันนี้ให้ดึงเอาม่านที่เรียกว่ารัฐชาติเนี่ยออกไปมันจะเห็นธรรมชาติทางวัฒนธรรมที่คนเมื่อก่อนเนี่ย เขาใช้ชีวิตกันถ้าเกิดเราเชื่อว่าขอมนะครับส่วนหนึ่งก็คือการสืบสายวัฒนธรรมที่เป็นสายของทางเขมรลงมาเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ของความเป็นขอมเนี่ยนี่คือปลายสุดทางของวัฒนธรรมเขมร และสุดท้ายเนี่ยมันไปอยู่ไหนฮะไปอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา และสุดท้ายกรุงศรีอยุธยาไปอยู่ที่ไหน กรุงเทพไงฮะดังนั้นพวกเราเนี่ยแหละครับคือขอม